ผมนายแพทย์พาทิตย์ หันชัยวิบูลย์กุลนะครับวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องฝุ่น PM 2.5 กับผลกระทบทางสมองนะครับฝุ่น PM 2.5 เนี่ยช่วงนี้ก็จะมีปัญหาค่อนข้างมากนะครับจากที่เราเห็นกันในข่าวแล้วก็ในสื่อโซเชียลนะครับว่าประเทศเรามีฝุ่น PM 2.5 เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะฝุ่น PM 2.5 เนี่ยนะครับมันสามารถซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้นะครับสามารถที่จะซึมเข้าสู่ตัวเส้นประสาทที่รับกลิ่นทางโพรงจมูกได้นะครับแล้วพอฝุ่นเนี่ยมันเข้าไปในเส้นประสาทรับกลิ่นเนี่ยมันก็สามารถที่จะแพร่เข้าไปในตัวสมองได้โดยตรงมันก็จะทำให้เกิดโรคทางสมองขึ้นมานะครับพอฝุ่นซึมเข้าสู่ทางสมองเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้สมองเราเนี่ยมันมีการอักเสบเพิ่มมากขึ้นพอมีการอักเสบก็จะทำให้มีตัวเซลล์สมองเนี่ยมันเกิดการบาดเจ็บแล้วก็สร้างตัวสารสื่อประสาทหรือว่าตัวโปรตีนที่มันผิดปกติมาคั่งค้างในเซลล์สมองได้นะครับซึ่งโปรตีนเหล่านี้ทำให้ก่อเกิดโรคทางสมองนะครับเช่นโรคอัลไซเมอร์โรคพาร์กินสันจริงๆก็มีงานวิจัยมาอยู่แล้วนะครับว่าพอได้ฝุ่น PM 2.5 ไปเป็นระยะเวลานานมันจะเพิ่มโอกาสการเป็นโรคอัลไซเมอร์ประมาณ3เท่านะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสการเป็นโรคพาร์กินสันเพิ่มขึ้นประมาณ 34% นะครับ นอกจากนี้นะครับก็มีงานวิจัยอีกว่าฝุ่น PM 2.5 ปริมาณเพิ่มขึ้น 10 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรจะมีผลที่แบบเพิ่มโอกาสที่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองได้ประมาณ 13% สำหรับคนที่เป็นโรคปวดศีรษะไมเกรนการที่สัมผัสฝุ่น PM 2.5 มันก็จะเพิ่มโอกาสที่จะมีอาการปวดศีรษะไมเกรนกำเริบได้เพิ่มขึ้นประมาณ 4-13% โดยที่บางคนเนี่ยปวดศีรษะมากจนอาจจะต้องมาตรวจในห้องฉุกเฉินแล้วก็อาจจะต้องแบบมีการฉีดยาแก้ปวดรักษาไมเกรนเพิ่มเติมด้วยนะครับช่วงที่ฝุ่น PM 2.5 สูงเนี่ยครับจริงๆก็แนะนำว่าควรจะมีเครื่องป้องกันเช่นแบบใส่หน้ากากใส่แมสนะครับหรือว่าถ้าอยู่ในบ้านก็มีเครื่องฟอกอากาศไว้นะครับ